ขอบคุณที่ให้ความรักเธอเข้ามาทำให้ฉันพบโลกใบใหม่ เธอเข้ามาแบบให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าหากมีเวทมนต์
ดังหรือยังใหม่ดังหรือยัง ลานกว้างนะครับ ถ้าจะมีฝนจริง ๆ แบบเอาไม่อยู่ก็ ผมคิดว่า จะปลอดภัยเพราะหนึ่งเนี่ยมันมีแต่ปูน เป็นลานปูน ลานปูนนะครับ บัตรออนไลน์ราคา 129 บาท ทักบัตรจองตั๋วได้ที่นะครับ กลุ่มปิดนะครับโตเกียวมิวสิกเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้อง ซื้อบัตรได้ที่นี่เลยนะครับ หรือจิ้มลิงก์ที่เราปักหมุดให้เลยนะครับ หรือซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือซื้อเพจนี้ได้เลยนะพี่น้องเด้ออยาก support และให้กำลังใจบ้านเชียงยืนนะครับ บ้านเชียงยืนวัดธาตุมังคลารามเด้อเขินวัดเชียงยืนมันก็อยู่ในวัดใหญ่กลางบ้านนะพี่น้องมีโบสถ์อันเจดีย์ใหญ่นี่ล่ะ มีโค้งเจดีย์กับคนกำลังก่อสร้างนี่ล่ะพี่น้อง วันนี้ยังไงก็อลังการได้อลังการแน่นอนนะครับ ไฟแสงสีเสียง production นะครับ แล้วก็ระบบจอ LED นะครับ แล้วก็ที่สำคัญแดนเซอร์เราน่าจะเต็มห้านอึกจึกนะครับเมื่อแรง แดนเซอร์ประมาณ100ชีวิต ขนนกอีก ขนนกเนี่ยเรา เอามาแบบ มีเท่าไหร่นครแกนนครหมดเลย ใช่ เขาซ้อมไปเรื่อยเป็นราวเลยนะ มือนี่ตกเกือบทุกมือมือนี่มันหอนคักอหย่างมือนี่บ่ตก คำว่าสิลิ้นกับลิ้นอยู่ดอกแต่ว่ามันกับสิบ่เก่งกว่านั้นดอกคนน่ะ
คือว่าพี่ดิวกับมา
วันนี้พี่ดิวธีรพัฒน์ก็มา พี่ดิวก็จะมาร้องเพลงหนึ่งเพลง สาวสองกับน้องน้ำอูนมันมาเออเอามาร้องให้มา ใครอยากซื้อบัตรดูพี่ดิวก็กดจิ้มบัตรได้นะครับ เอ้ามาแล้วบอก ใหญ่มากนะครับ ดูสิครับมาใหญ่ ใครเข้ากลุ่มแล้ว อย่าลืม support วันปิดวงนะครับ ปีต่อได้พี่น้อง ได้ดูอย่างนี้อีกทีหนึ่งคือเดือนตุลาคมในบัตรเนี่ย ได้ดูวงอันนี้ เดือนตุลาเนี่ยคือมาอีกรอบนึงเนี่ยคือไม่ใช่แบบนี้แล้ว เป็นอีกแบบมึงแล้ว เดือนตุลามาอีกเนี่ยคือเป็นอีกแบบนึงแล้วไม่ใช่แบบนี้แล้ว เป็นแบบใหม่แล้ว เล่นตรงไหนของอุดร บ้านเชียงยืนครับตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ห่างจากอำเภอเมืองอ่ะ ไม่ไกล5-6 โลเขียวมาเลยไม่ไกล บัตรหน้างาน120บัตรออนไลน์129บัตรออนไลน์129 บาทพี่น้อง ออนไลน์129 บาทท้องฟ้าแจ่มใสนะครับแดดเปรี้ยงป้างนะครับ แดดเปรี้ยงป้างเด้อ แดดเปรี้ยงแดดป้างเด้ออันนี้เวทีชุดแดดคือเป็นใส่ยังไงเก่าหรือว่าเสริม ก็จะสีแมันยังสมแดนเซอร์เขาลอยมาเลยไอ
เสริมเสียงฟันหรือว่าฟันกองเชียง
เพราะงั้นเดมันแดนเซอร์มันจะมันหมองอยู่
ครับอันนี้เสริม
97 คนน่ะ
เป็นรอย97คนนี่ลงของห้องไปกัน
สิอยู่หมองใดเอาย้ำเตือนล่ะเท่านั้นล่ะ แบ่งคืนเอา เดี๋ยวฉากก็จะขึ้นฉากก็จะขึ้นจอก็จะเปิดฟึบ ฟึบ อันดำๆนี่คือจอนั่นนี่มันจะเป็นจอทีวี จอไฟ129 บาทคุ้มจริงๆครับวันนี้แม่เป้ารัศมีหักเราแล้วมันแหงมันร้าวติดกาวสามปองบ่ผ่าน หักเฮาแล้วมันแหงมันร้าวติดกาวสามปองบ่ผ่าน วันนี้มาครบนะครับไม่มีใครลานะครับวันนี้มาครบเด้อ แม่พญาขึ้นมาคือสีเลือด ใครเข้ากลุ่มแล้วคอมเมนต์เข้ามาว่าเข้าแล้วใครรอในกลุ่มแล้วคอมเมนต์เข้ามาเลยจ้า รถอันตะกี้โตเขาอยู่ใส่พี่นมจะบ้านมาหอนบ่ รถพัดลมเขาอย่างของอุปกรณ์เข้าบ้านหอนบ่ เขาจะเขาท่านี่บ่ เอาเมื่อนี้ บอสหนุ่มว่าวันนี้คนจะเท่าไหร่เอาได้คนเท่าไหร่วันนี้เอาให้ได้
หน้างานเหรอ หน้างานไม่ต่ำกว่า2อยู่แล้ว ใช่ไม่ต่ำกว่า2
เกินถ้าตามประสบการณ์ที่ผมเคยมาลงที่นี่
เคยมาแล้วใช่ไหม
นี่เคยมาเตือนนึงแล้ว
มันมารอบบ่อ
ฉันเคยเบิ่งสาวหน่อยอยู่นี่ตะกี้นั่น
เข้ามาเล่นแล้วเทื่อหนึ่ง
เคยมา
เฮาใส่ เฮาเจ้าเป็นเฮาข่อย
เอา
มา
วัดกับมาเมีย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว เข้าวงไหน
เฮาวงไหนเฮาวงโตเกียวเด้อ
แล้วเฮ้ย
ปีหน้าเฮา เดี๋ยวเขาขายงานก่อนนี่ล่ะสอบวงกันละเขาเอา200คิวกับพ่อแล้วมันจะเห็นยังไงเขาจะเป็นเวลานอน
โอ้ยเอาจัก180
180พอเนาะ
แล้วอี
อีหลี มันสิบ่ได้ขึ้นขามันสิบ่ได้เมื่อย
ไม่แต่ตอนนี้ก็ได้แล้วนี่60หรือ70แล้วนี่
จะลอยแล้ว
ใช่ ก็ได้เยอะเลยฮะ
เปลี่ยนสิวงอีกก็ได้สิดีกับเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเรื่อยๆ
เปลี่ยนสิวง
โตเกียวคอนเสิร์ตแบบเปลี่ยนไหมเอาไหม
เบื่อแล้ว
อันนี้คอนเสิร์ตโตเกียวเหรอโอเคเอาโตเกียวขึ้นมาข้างหน้า
ครับ
เอาคอนเสิร์ตไปข้างหลัง
โตเกียวคอนเสิร์ต
เอาใหม่บ้าง
โตเกียวคอนเสิร์ต
เปลี่ยนไปครับเอาเป็นจอย LED แทน อยากเปลี่ยนแนวไหนก็เปลี่ยนว่ะ
อันนี้เป็นอันที่สองแล้วเด โตเกียวอย่างก็
โตเกียวลัมซิ่ง
เนี่ยโตเกียวแล้วจริง
เปลี่ยนตามโงเฮงอะไรเปลี่ยนตามมันอะไรยังก่อน อารมณ์ วันนี้ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆนะครับเพราะศิลปินเราเสริมทัพกันสนุกสนุกแล้วก็แดนเซอร์แน่นๆนะครับพี่น้องเต็มตาเต็มใจนะครับ อิ่มอกอิ่มใจเมื่อแรงนี้ เราพี่หนุ่มจะขึ้นไปปีนจุดพลุยอดนู้นใช่ไหม
ใช่ครับ
จะแจ้งพระเจ้าอาวาสยัง
เดี๋ยวทีร้อยพีดีโอ
จะขึ้นยังไหนจะขึ้นไม่แบบบ่อ๋อไม่มีบันไดอยู่บนหันอยู่ ผู้เรา999ดอกใช่ไหม999ดอกใหญ่ใช่ไหมจุดครึ่งชั่วโมง
เสียเวลาเป็นหมด
ใครอยากได้นะครับเข้ากลุ่มนะครับพี่น้องบัตรราคา129บาททำยังไง129บาทนี่คือดูคุ้มค่ามากเพราะแม่เป้าคนเดียวก็เลิศแล้วนะครับแล้วก็ลูกโตเกียวอีก พร้อมคณะทีมงานเพชรนวลตุนอีกนะครับ แม่เป้ามาชุดที่ ฉันดีเคว่า ชุดอันนี้ชุดแบบว่า ชุดมันยมมาย่อย ชุดแมลงอันชุดปีเตอร์
เรื่อง
อันนี้คือต้องใช้เพราะมันจอมันเยอะหรอ
ตอนนี้ผมไป เราใช้สองเครื่องตอนนี้เอาเครื่องนี้ test แต่ว่า ยังไม่เต็มระบบไฟไม่พอต้องได้ย้ายเครื่องเอาใส่
เอาเครื่องใหญ่ไปปั่นไฟ
แล้วอัน เราอันพวกนี้มันใส่จอเบิร์ดที่มันใส่เครื่องกันเนี่ย
เครื่องใหญ่ครับ
สุดใช่ไหมรุ่นสุดใหญ่ใช่ไหม
รุ่นใหญ่มากรุ่นใหญ่รุ่น200 200หรือว่า400เลยครับ
อ๋อ คอนเสิร์ตโตเกียว ใครอยู่ในกลุ่มแล้วเข้าพิมพ์เข้ามาว่ารอในกลุ่มแล้ววันนี้อันนี้คือเพิ่นเสริมไฟข้างหน้าเรานี่ข้างหน้าที่เป็น นั่งร้านนี่ ป๊าด โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับวันนี้ เครื่องเสียงเขาบึ้มมาเนี่ยมั้งนี่ เครื่องเสียงบึ้มไหมจ้าวันนี้ คน5,000ต้องให้อยู่นะ
วันนี้ศิลปินเราจะหน้าตาดูดีที่สุด
น่าจะบอกเหรอ
แน่มันมีโฟโล่ด้วยวันนี้
น่าจะบอกมากวันนี้เพราะว่าไฟเยอะมาก มาเลยแม่มา แม่อยู่บ้านนี้เหรอ แม่เคยมาดูไหม
บ่มื้อแลงแล้วค่อยมา
บอกแม่เคยมาดูไหมเคยมาดูไหมเคยดูผมยัง
ได้แต่ไลฟ์สดมื้อแลงแล้วสิมา
แม่หมอลำแม่ บอคนไหน
เกาหลีมาดู
ผู้ใดคือผู้จากซื้อ
อะไรเกาหลีได้ล่ะแม่
มีห้องน้ำบริการแล้วนะครับ5 ห้อง เบ่งไปเลยนะครับ10 ห้อง ห้องน้ำ10 ห้อง อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับ3,600มือเหนียวจะหาพันใบมาแล้วมือปิดวงขอหาพันใบได้บอ ขอกำลังใจแบบในการแบบ เอาเงินตัวนี้ไปหล่อเลี้ยงชีวาในปิดฤดูกาล5,000ใบได้ไหมฮะ เขาปิดอันอีสานเขาเสียเขาได้เท่าไหร่3,000กว่าเตี๋ย มันบอ 5,700บอ3,700มือนี่เขาขอหาพันได้บอพี่น้องใช่เขากันเพราะได้ใจครับเครื่องปั่นไฟอยู่มันหลายเคียงมือนี่ ซอยไฟแน่พี่น้องเอ้ยอะไรก็ได้ บอตอน8เด้ เราขอ5,000ก็ได้อะพลังงานตัวเกมมิวสิกกดหมวดพลังงานกดบวกเพิ่มพลังงาน 3,600 ท่านที่ดูตอนนี้อยู่ วันนี้ ฮะ ขายบัตรแน่เป็นพันหาไป
ปัญหาแล้วครับตอนนี้
พันหาหรือเปล่าโอ้ ฟ้าพันหอเครื่องทางอยู่เครื่องทางคือ2,500ดิ
ต้องวันนี้พอดีปีแล้วเขา
วันนี้แต่งชุดแบบเมื่อคืนด้วยค่อยจะหล่อพะนะโอ้ยกระสลับปั๊บไปแบบพี่น้องติดใจเขาเนาะเขาเป็นหนุ่มต่างชาติเนาะเมื่อคืนเนาะแล้วจะจัดอีกอยู่ อาถังถัง อาถังขี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งอีกก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งอีก
เดี๋ยวผมจะจองหนังไว้ให้แม่ ก็นี่เลย
แม่หมู่บ้านฝนตกบ่อยู่นี่ มื้อนี้ได้ตกบอลมื้อนี่ เพราะตัวดอกแม่เอ้ย ห้าบุญลายอยู่ซี่เก็บบ่นี่ เสร็จแล้วมันคิดว่าซี่อ๋อซี่เก็บขำมันได้ไง วันนี้ลูกๆตัวเกมมิวสิกมาลัยน่าจะเยอะมากเฉพาะน้องยูริคนเดียวก็500,000แล้ว ยูริแบบว่า มาลัยน่าจะเวอร์กับเพื่อนอยู่วันนี้อุ้ยจอเวอร์มากวันนี้เป็นตาสวดมาก
เรียนดูอีกก็เอาไป
อันไหน ด้านข้างที่เป็นแผ่นใหญ่เนี่ยบอกอ๋อแผ่น เออ เอาไม่ดูเป็นมิติแม่ เฮ็ดดีหลายมันจะขาด